สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการซื้อ Netflix ภายในเว็บ App Royal นะครับ ขั้นแรกนะครับ ถ้ายังไม่มีสมาชิกมาสมัครสมาชิกหน้านี้ก่อนนะครับ ถ้ามีสมาชิกแล้วเข้าสู่ระบบครับผม นี่ก็จะเป็นเข้าสู่ระบบเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการเติมเงินครับ อันนี้ผมเติมไปแล้วนะครับ จะมาสาธิตการซื้อให้ดูครับ ก็วิธีการเติมเงินก็จะสามารถใช้ซอง Wallet ได้ครับ จะไม่มีค่าธรรมเนียมครับ แล้วก็โอนผ่านธนาคารครับ สามารถกด Copy เลขบัญชีตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ไปวางครับ แล้วก็พอโอนเสร็จอัปโหลด Slip นะครับ ก็เงินจะเข้าเลยนะครับ แล้วก็เราจะไปที่สินค้านะครับ เราจะเข้าที่ Netflix ตอนนี้ก็จะมีรายการ Netflix คือเป็นรายการที่เหลือ ห้า วันนะครับ ปกติจะเป็น เจ็ด วันครับ นี่ก็จะเป็นรายการที่ยังค้างสต็อกไม่ออกนะครับ ราคาก็จะปรับลดไปเรื่อยๆตามวันที่เหลือนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ หากเมลโดนปิดจากระบบการรับประกันจะสิ้นสุดนะครับ แอดมินจะไม่รับเคลมทุกกรณีครับผม แล้วก็กดสั่งซื้อสินค้าครับ แล้วก็กดซื้อเลย เมื่อกดซื้อเสร็จแล้วสินค้าซื้อสำเร็จปุ๊บ ไปหน้าประวัติครับ นี่ครับ ก็จะเป็น Netflix ห้า วันครับ ก็คือ Netflix นะครับ โดยปกติคือจะขาย เจ็ด วันครับ แต่ที่เหลือ ห้า วันอันนี้คือเว็บเพิ่งเปิดใหม่ครับ ยังขาย ขายสินค้าออกไม่หมดก็เลยทำให้มีการเกิดวันลดครับ แล้วพอวันลดเราก็จะปรับราคาลงไปตามวันที่ลดนะครับ นี่ครับ กดดูรายละเอียดครับ ก็จะเป็นอีเมล password จอ PIN นะครับ แล้วก็วันหมดอายุครับ แล้วก็กรุณาอ่านก่อนใช้งานครับ ก็คือห้ามดูผ่านทีวี ห้ามไปหาจอ ห้ามดูพร้อมกันเกินหนึ่งเรื่อง เอ้ย หนึ่งเครื่อง หากพบเจอปรับ ห้าร้อย ครับ หากเปลี่ยนรหัสและเมลเด็ดขาด ก็คือการรับประกันจะสิ้นสุดทันทีโดยไม่มีข้อแม้ และแอดมินจะไม่รับเคลมทุกกรณีนะครับ ถ้าเมลโดนปิดนะครับ อ่านรายละเอียดให้ชัดเจนก่อนนะครับ ก่อนที่จะกดสั่งซื้อ แล้วเราก็จะไปเข้า Netflix กันเลยครับ แล้วก็กับอีเมลครับ นี่ครับ เข้าได้แล้วนะครับ แล้วเราก็เข้าจอที่ระบุนะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านครับผม นี่ก็จะเป็นตัวอย่างวิธีการสั่งซื้อ Netflix นะครับ หากพบปัญหากดติดต่อเราครับ กดคลิกที่ ไลน์ หรือว่า Discord ก็ได้ครับ และสินค้าก็จะมี YouTube Netflix Viu Premium นะครับ นี่ก็จะเป็น ถ้าเลื่อนมาด้านล่างก็จะเป็นรายการสินค้านะครับ ขอบคุณครับ